ไทยท็อปปิก
ของพี่จ๋าตัวมอม้า
เออแบบจะรู้ไหมเนี่ย
เฟื่องนอนหนู
เฟื่องนอนหนูไม่ใช่
พี่มินกอไก่
พินกอไก่ถูกต้องอุ้ยจุ๊บเก่งเก่ง ถูกต้อง
โอเครู้ละ
เฟื่องสอสลา
ไม่ใช่
สอเสือ
ไม่ใช่
ฉันชอช้างวะ
ไม่ใช่
ฉันสอเสือ
ถูกต้อง
พอผ่านปะ
พอผ่านถูกต้อง
อ๋อหนูสอเสือ
ถูกต้อง
เฟื่องสอเสือไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
เฟื่องยอยักษ์
ไม่ใช่
เป็นไงล่ะมันเป็นคนเล่นเอง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เป็นยังไงล่ะเข้าใจหรือยัง
เฟื่องบอใบไม้
ไม่ใช่
ผมนอนหนู
ไม่ใช่
เฟื่องวอแหวน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พอสำเภา
ไม่ใช่
ดอชดา
ไม่ถูก
ต่อเต่า
ถูกต้องพี่อาร์ตต่อเต่า
เออสักทีของแต่ละคน
ไม่อยากเป็นคนโง่
ใช่สิเป็นคนเฉลยมาตลอดเลย
เออ ตลอดเลย
โดน โดน
พี่จับก็ง่ายสำหรับฉันถ้าฉันไม่จับก็ง่าย
ไม่อะไร
ขอเดานะ
เออ
พี่เป็นหมอมาใช่ไหม
เย้
ไม่ต้องรู้